อันนี้คือเครื่อง tensiometer นะ มันวัดระดับน้ำในดิน หรือความชื้นในดินนั่นแหละ การทำงานของมันก็คือ เราจะเติมน้ำไว้ในกระบอกเนี่ย อันนี้จะเป็นกระบอกนะ เติมน้ำไว้แล้วก็ไล่ฟองอากาศออกให้หมด โดยการใช้ syringe ดูด เปิดฝาตรงนี้แล้วก็ดูดออก เวลาดูนะ มันจะมี 60 กับ 30 ปกติต้องปักคู่กันนะ 60 กับ 30 แต่อันนี้ผมปัก 60 อันเดียวไปเลย คือกะถ้า 60 ขาดยังไง 30 มันก็ต้องขาดแน่ อาจจะขาดนิดๆ แล้วก็คอยมาเติมเอา เวลาน้ำในพื้นสวนนะ ทีนี้มันจะมี 3 จุด อันนี้ สีน้ำเงินนี่ก็คือ น้ำเต็มในช่วงเนี้ย สีน้ำเงินไปเขียวเนี่ยน้ำจะเต็ม คือน้ำในดิน ความชื้นในดินหรือน้ำในดินเนี่ยพืชสามารถนำไปใช้ได้พอใช้พอให้พืชใช้ แต่เมื่อไหร่ที่จะเลยจากเขียวไปเหลืองเนี่ย อันเนี้ย ขาดแล้วเนี่ยเริ่มจะขาดแล้วช่วงนี้เริ่มจะขาด แต่เนี่ย มันปัก60เซนเนาะพืชจริงๆ30เซนมังคุดเนี่ย แต่ตอนเนี้ย ถ้า60ยังขนาดเนี้ยแสดงว่า30มันขาดแล้วแน่ๆ อันนี้เดี๋ยวก็จะให้น้ำแล้ว
ใช้เช็คดูว่า ควรจะให้น้ำ ได้หรือยัง
ใช่ก็คือไม่ใช่ใช้ความรู้สึกไงใช้จากเครื่องมือวัดแล้วดูว่ามันเมื่อไหร่ควรให้น้ำเมื่อไหร่น้ำพอก็จะไม่ได้ให้ ก็เป็นการประหยัดไฟไปในตัว ไม่ต้องเปิดมอเตอร์บ่อย
ให้ความตามความต้องการตาม
ก็ประมาณว่า
ปริมาณน้ำใต้ดิน
ให้จากไอ้น้ำใต้ดินเนี่ยความชื้นใต้ดินเนี่ย
อืม โอเค